ผมมีความสุขมากครับ
พี่เบียร์พี่เบียร์คะ อวยพรวันเกิด SOM O
หญิงมาเยอะทำไงครับ
หญิงมาเยอะทำไงคะ
ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรง
กระเป๋าพี่ถือทำไม
รอชนแก้ว
ถือไม้เท้ายอดทอง
ยอดเลยนะ
ขอให้ไม่เจ็บไม่จน
ไม่เจ็บไม่จน
พี่เดียค่ะพี่เดียพี่เดียพี่เดีย
ขอให้ อายุบรรลุนิติภาวะเร็ว
จะได้พาผักกันได้
เดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
โตแล้วปีหน้า
ใครต่อใครต่อใครแก่ใครแก่
ไอ้มะ
มะมะมะ
โอ้แล้วข้ามคนนี้ไป
มะมะ
เฮ้ยกูไม่แก่นั่นแหละหมดเนียนด้วยให้โตหมดเลย
ไม่รู้จะพูดอะไรนิ้วนิ้วนิ้ว
ขอให้ SOM O มีแฟนหล่อๆรวยๆหาเผื่อพี่ด้วย
จิ๊บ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 
ก็โอ้ไปแล้วไงคะขอให้ SOM O สวยๆรวยๆเลิศๆเลิศๆนะ
สามสี่
สามสี่
เฟิร์สเฟิร์ส
ขอให้ขอให้ SOM O น่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ตังตัง
ครับ ขอ ขอให้มีความสุขความเจริญ
เห็นไหมล่ะหน้าเหนียวเพิด
นัดนัดนัด
ครับ ขอให้ SOM O สุขภาพแข็งแรงเด็กที่ดีของพ่อแม่
ขอขอให้มีหำเป็นของตัวเอง
แล้วสุดท้ายนี้ขอบอกว่า เกลียดเค้กครับ
เกลียดเค้กครับ
ครับผม
ใครอีกใครอีก
อุ้ยเค้กครับ
เนี่ยหรือ